สวัสดีครับผมเพชรฝ่ายขายนะครับพบกันอีกครั้งกับ YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์ YouTube ช่องที่นำเสนอในส่วนของทาง Mercedes Benz จุดดีจุดเด่นของ Mercedes Benz ในแต่ละรุ่นนะครับผมครับเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่กันที่ Primus Auto House โชว์รูม Mercedes Benz ครบวงจรนะฮะในส่วนของ Primus Auto House นะฮะบนพื้นที่กว่า 4 ไร่นะฮะมีชั้นแสดงรถเนี่ยทั้งหมดกว่า 4 ชั้น ครบทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว PC AMG Certified Used Car นะฮะรถทดลองขับนะฮะ Maybach รถหรูหรา ตลอดจน EQ รถไฟฟ้า 100% ก็มีให้ชมแล้วนะฮะ รวมถึงยังมีในเรื่องของตัวศูนย์บริการด้วยพูดได้ง่ายว่าทางคุณลูกค้ามาที่ Mercedes-Benz Primus นะฮะมาที่เดียวจบ ครบทุกอย่างนะฮะ One Stop Service นะฮะแล้ววันนี้นะฮะเราอยู่กับตัวรถที่อยู่ด้านหลังผมตัวนี้นะฮะ Mercedes-Benz ตัว GLC 350e AMG นะฮะรถคันนี้นะผมขออนุญาตเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงเริ่มต้นนะฮะเปิดตัวในชื่อรุ่น GLK นะฮะเมื่อปี 2008 ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้มีการประกอบในประเทศไทยนะฮะจนผ่านมานะฮะจากปี 2008 มาปี 2015 เปิดตัวในประเทศไทยนะฮะเป็นระบบ เป็นรุ่น GLC รหัสตัวถังคือ X253 ปรากฏว่าผลตอบรับดีมากฮะตอนนั้นนะฮะตอนเปิดตัวขายในประเทศไทยผลตอบรับดีมากเพราะว่าอย่างที่ทางคุณลูกค้าเห็นเนี่ยรถ GLC SUV คันนี้เหมาะสำหรับการใช้ในบ้านเรานะฮะรถมีความยกสูงนะฮะแล้วเหมาะเป็นรถครอบครัวขับได้ทั้งในตัวเมืองแล้วก็ลุยไปต่างจังหวัดนะฮะพูดได้ง่ายว่าครบวงจรจริงๆครบทุกอย่างนะฮะสำหรับรถคันนี้นะฮะ แล้วสำหรับที่อยู่ข้างหลังผมตัวนี้นะฮะเป็นเปิดตัวใหม่เลย All New GLC รหัสตัวถังคือ X254 นะครับเปิดตัวเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมาผลตอบรับดีมากนะฮะทำไมผลตอบรับถึงดีมากนะฮะเปรียบเทียบระหว่างตัวที่เปิดตัวใหม่ All New GLC ถ้าเทียบกับตัวเดิม ระบบในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะฮะวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยได้ไกลมากขึ้น วิ่งได้ไกลถึง120กิโลเมตรเลยนะครับตัวนี้นะฮะวิ่งได้ไกลถึง120กิโลเมตรเลยถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างเยอะ ไกลอันนี้ไม่ถือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเน้นใช้ในตัวเมืองนะครับหรือว่าไม่ได้วิ่งทางไกล นะฮะตัวเนี้ยถือว่าประหยัดน้ำมันมากอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้น้ำมันราคาค่อนข้างสูงเลย นะครับไม่เพียงแค่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นในส่วนของด้านท้ายนะฮะการเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ย มีขนาดพื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ถ้าเทียบกับตัว GLC ก่อนหน้านี้ นี่เป็นไฮไลท์นะฮะระบบ MBUX เวอร์ชันใหม่ล่าสุด MBUX 7 MBUX 7 นะฮะตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียง Burmester 3D นะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์แค่บางส่วนที่ผมอธิบายเพิ่ม ทีนี้ไฮไลท์แต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปชมอย่างเจาะลึก ก่อนที่พาไปชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์เพื่อที่จะไม่ทราบข้อมูลข่าวสารรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆก่อนใคร ถึงเวลาแล้วฮะเดี๋ยวผมพาไปชมรถอย่างใกล้ชิดแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปชม Teaser All New GLC 350e AMG คันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเจาะลึกในแต่ละจุดเลยนะฮะ เริ่มในส่วนของตัวด้านหน้านะฮะโดดเด่นอยู่ตรงนี้ตรงจุดนี้ก็คือในส่วนของกระจังหน้าได้ความเป็นสปอร์ต AMG ไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นไฟระบบใหม่ไฟ digital light ความละเอียดถึง 1.3 ล้านพิกเซล ส่องสว่างไกลถึง 650 เมตรเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นไฟเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทาง Mercedes-Benz เลย ไล่ไปด้านข้างเลยนะครับ กระจังด้านหน้าได้ความเป็นสปอร์ต ตัวนี้ครับล้อแม็กดีไซน์ AMG ขนาด 20 นิ้ว เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้จะเป็นระบบ Keyless Go นะฮะเราเดินไปที่รถขอแค่กุญแจอยู่กับตัวเราเนี่ยเราเดินมาดึงประตูเปิดได้เลย เวลาไปกลางคืนไม่ต้องกลัวนะฮะจอดรถที่มืดไม่ต้องกลัวฮะนี่ฮะโลโก้ Mercedes-Benz ส่องสว่างที่พื้น นะครับ ราวหลังคาอลูมิเนียม ไล่ไปเลยกระจกคู่หน้าได้ความเป็นพิเศษนะฮะหนา ช่วยในส่วนของเก็บการเก็บเสียง นะครับหนาถึง2ชั้นด้วยกันเก็บเสียงแล้วก็ป้องกันความร้อนตัวนี้ มาดูในส่วนของพื้นที่ตอนท้ายกันบ้างนะฮะที่ชาร์จอยู่ฝั่งซ้ายครับ ตัวนี้รองรับการชาร์จเนี่ย AC ได้ถึง 11 กิโลวัตต์ ในส่วนของ DC เนี่ย ได้ถึง 60 กิโลวัตต์เลย การชาร์จแบบ DC นะฮะ0ถึง 80% เนี่ยใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น ถือว่าเร็วมากนะครับ มาดูในส่วนของตอนท้ายกันนะฮะ ตัวนี้มีระบบ Hands Free Access นะฮะยื่นขาไปตรงโลโก้ Mercedes-Benz เนี่ยรถก็คือจะเปิดขึ้นเองให้อัตโนมัติเลย ไม่เพียงแค่ เพิ่มขึ้นในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะฮะในส่วนของพื้นที่ตอนท้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นจากตัว GLC รุ่นเดิมด้วย จากเดิมตัวนี้นะฮะเราเพิ่มขึ้นก่อนที่จะพับเบาะเนี่ยฮะตัวนี้พื้นที่เก็บของเนี่ยได้ถึง 470 ลิตรนะฮะในส่วนของกรณีที่ว่ามีการพับเบาะไปข้างหน้าแล้วนะฮะตัวนี้ จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเนี่ยได้ถึง 1,530 ลิตรถือว่าเยอะมากนะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นม่านในส่วนของบังเวลาเก็บของมีค่าไว้นะครับแล้วก็เราปิดปุ๊บเนี่ยคนภายนอกก็จะมองไม่เห็นว่าเราเก็บอะไรไว้บ้าง ครบทุกประโยชน์การใช้งานจริงครับตัวนี้ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ใน GLC 350e AMG นะฮะตัวนี้นะฮะในส่วนของตัวที่จับแล้วรู้สึกได้เลยก็คือในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยได้ความเป็นสปอร์ตหุ้มด้วยหนัง Nappa เบาะไฟฟ้ามาพร้อมในส่วนของ memory mem ได้ ในส่วนของตำแหน่งคนขับนะฮะได้3ตำแหน่งและคนนั่งด้านข้างก็ได้3ที่มาพร้อมในส่วนของระบบอุ่นเบาะนะครับตัวนี้ เบาะนั่งที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นแบบ Comfort Seat นะฮะเบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยปรับ ในส่วนของระบบไฟฟ้าตามที่แจ้งไปการตกแต่งภายในเนี่ยจะเป็นแบบ Metal Structure Theme Element นะฮะ ด้านบนของคอนโซลหน้าและด้านบนของแผงประตูเนี่ยหุ้มด้วยหนัง Artico ตกแต่งลายแบบ Nappa ได้ความสปอร์ตมากครับสวยจริงๆครับตัวนี้อยากให้ทางคุณลูกค้ามาเห็น แผงคอนโซลกลางเนี่ยนะฮะแผงคอนโซลกลางเนี่ยเป็น High Gloss Black สีดำระบบปฏิบัติการมัลติมีเดียเนี่ย MBUX รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จดจำโปรไฟล์ของผู้ขับขี่เนี่ยด้วยการสแกนลายนิ้วมือได้เลย หน้าจอแสดงผลข้อมูลเนี่ยเป็นการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว ในส่วนของหน้าจอเนี่ยแสดงผลบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยขนาด 11.9 นิ้ว ระบบเสียงรอบทิศทางเป็นแบบ Burmester 3D Surround Sound System นะฮะมาพร้อมในส่วนของไฟเรืองแสงล้อมรอบห้องโดยสาร 64 สี กลางคืนสวยมากครับ ระบบควบคุมอัตโนมัติ Thermatic นะฮะระบบฟอกอากาศแบบ HEPA Filter พร้อมระบบตรวจวัดระดับฝุ่นละอองขนาด PM 2.5 ตัวนี้มาพร้อมในส่วนของระบบชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายหรือ Wireless Charging ด้วยนะครับ มาลองในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ ผมสูงประมาณ 170 นะฮะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโปร่ง ยิ่งได้หลังคา panoramic sunroof ตัวนี้นะฮะทำให้มีความรู้สึกโปร่งมากขึ้น นะครับมีในส่วนของตัว ด้านหลังด้วยนะฮะตัวนี้ช่องเสียบ Type C ที่วางแขนครับ ที่วางแก้วน้ำ เดินทางไปต่างจังหวัด ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะฮะตัวนี้ เอาตัวผมมีความรู้สึกว่าถ้านั่งไปด้วยกัน3ท่านนะฮะในส่วนของด้านท้ายเนี่ย ก็ยังนั่งได้อยู่นะฮะไม่ถือว่าอึดอัดมากนะครับตัวนี้ถือว่านั่งสบาย ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยเรามีม่านตัวนี้ด้วยนะฮะเป็นระบบแมนนวลดึงมาเกี่ยวได้เลย เบาะด้านหลังตัวนี้ก็สามารถที่จะพับเพิ่มพื้นที่ได้ด้วยนะฮะพับมาข้างหน้าได้กรณีว่าเราต้องการที่เพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของระบบความปลอดภัยของรถคันนี้กันต่อนะฮะ ในส่วนของความปลอดภัย สำหรับ GLC 350e คันนี้นะฮะ ถุงลมนิรภัยด้านหน้าและด้านข้าง2ตำแหน่งสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ม่านถุงลมนิรภัยด้านข้าง ป้องกันศีรษะ4ตำแหน่งสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะฮะถุงลมนิรภัยเนี่ยบริเวณหัวเข่า1ตำแหน่งสำหรับผู้ขับขี่ ระบบรักษา ระยะห่างจากรถด้านหน้าและควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Distronic ระบบช่วยในการนำรถเข้าจอดอัตโนมัติมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันและกล้อง360องศารอบทิศทาง ระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบเตือนเพื่อนำรถเข้าสู่บริการนะฮะระบบเตือนแรงดันลมยาง ระบบสร้างเสียงจำลองสำหรับเตือน ผู้ใช้ถนน ตัวนี้มีประโยชน์นะฮะเวลาเราขับรถไปเนี่ยเกิดรถค่อนข้างเงียบพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ ตอนไฟฟ้าทำงานเนี่ยจะมีเสียงเตือนสำหรับผู้ที่เดิน ข้ามถนน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ รายละเอียดด้านเทคนิคตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง 4 สูบ 4 วาล์วต่อสูบ เทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ปริมาตรกระบอกสูบเนี่ยอยู่ที่ 1,999 ซีซี แรงม้าเครื่องยนต์อยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดเครื่องยนต์ 320 นิวตันเมตร กำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยได้ 136 แรงม้า แรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้า 440 นิวตันเมตร แรงม้ารวมสูงสุดเนี่ย System Output เนี่ยมากถึง 313 แรงม้าเลยนะฮะ แรงบิดรวมสูงสุดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร อยู่ที่ 6.7 วินาทีเท่านั้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 218 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันก็จุได้มากขึ้นนะฮะ จุได้ถึง 62 ลิตรเลย ระบบส่งกำลังเนี่ยเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 9 จังหวะ 9G Tronic มิติรถคันนี้นะฮะ กว้าง 1,918 มิลลิเมตร ยาว 4,721 มิลลิเมตร สูงถึง 1,631 มิลลิเมตร ทำให้มีความรู้สึกโปร่ง ฟังเรื่องเครื่องยนต์แล้วก็ถือว่าน่าใช้อย่างมากครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลย วางแน่นจริงๆนะเครื่องยนต์ตัวนี้ ให้ดูในแต่ละมุมนะฮะ เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ รถคันนี้มีในส่วนของตัวระบบ Off-Road Engineering Package ประกอบด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงมากขึ้น นะฮะ น้ำหนักเบาทนต่อการบิดตัวผสมกับช่วงล่างเนี่ยที่สูงขึ้น 20 มิลลิเมตร ล้ำหน้าด้วยหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบออฟโรดที่สามารถรายงานทุกข้อมูลภายนอกตัวรถพร้อมกล้องรอบคัน มาพร้อมระบบ Transparent Bonnet ช่วยผู้ขับขี่เนี่ยมองเห็นภาพจริงในจุดอับสายตาบริเวณหน้ารถ ตัวนี้รุ่นเดิมไม่มีนะฮะ คือพูดง่ายคือเหมือนออกแบบมาให้ได้ทั้งความเป็น SUV รถครอบครัว แล้วก็ได้ความเป็นออฟโรดเพิ่มมากขึ้น พร้อมที่จะลุยไปเที่ยวต่างจังหวัด เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมได้นำเสนอไปสำหรับ All New GLC 350e AMG คันนี้ เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงกำลังรอฟังอยู่ว่ารถที่ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้นะฮะครบทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองหรือต่างจังหวัดนะฮะไม่ต้องกังวลในส่วนของตัวน้ำท่วมก็คือช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับตัว GLC 350e AMG All New คันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 4,180,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 4,180,000 บาทนะครับถือว่าราคาไม่แพงเลยนะฮะสำหรับออปชั่นที่จัดเต็มให้ขนาดนี้นะครับสำหรับสีรถที่มีให้เลือกนะฮะมีทั้งสิ้นด้วยกันนะฮะก็คือมีสี silver บรอนซ์เงินนะฮะสีดำ สีเทา สีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน ภายในจะมีเลือกด้วยกันนะฮะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด2สีนะฮะก็คือสีดำล้วนนะฮะกับสีดำแดงนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัวสีภายนอกเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินเนี่ยหรือว่าสีเทาเนี่ยภายในก็จะเป็นสีดำล้วนนะฮะส่วนในสีบรอนซ์เงินและสีดำเนี่ยภายในก็จะมีให้เลือกสีเดียวก็คือดำแดงทูโทนนั่นเองนะครับผม ข้อมูลถือว่าครบถ้วนนะฮะที่ผมได้นำเสนอไปสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ย ถ้าอยากทราบในเรื่องของตัวโปรโมชั่นพิเศษนะฮะหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในจุดไหนเนี่ยสามารถติดต่อรายละเอียดได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอในส่วนของตัว GLC 350e ตรงนี้ไว้นะฮะตัวนี้ฝากไว้นิดนึงนะฮะฝากคุณลูกค้าเนี่ยกดไลค์กดแชร์ นะฮะกดสั่นกระดิ่งกดติดตาม YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์เพื่อที่จะทราบข้อมูลข่าวสารรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆก่อนใครนะฮะฝากไว้นิดนึงนะฮะซื้อรถเบนซ์นะฮะคันหนึ่งนะฮะราคาเป็นล้านอยากให้ดูในเรื่องของบริการหลังการขายด้วยประสบการณ์การขายของผมกว่า10ปีเนี่ยไม่ทำให้คุณลูกค้าต้องผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ